ไม่เจอผึ้งเลยเว้ย เอ้ยเดี๋ยวลืมเอาของ มีคนเอาของจากตู้ยัง
ยังยัง
มีไฟฉายอันนึงอ่ะ เดี๋ยวผมเอาไปให้
ผมเอามาแล้วไฟฉายอะ
มันมีไฟฉายสองอันไง มีใครจะถือไฟฉายอันไหมอ่ะ
ตู้อะ ตู้เบสเอาไหม
มามาพี่ถือ เปิดประตูเปิดวะ
ตัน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 
ของสองชิ้นเลย <coughs> เดี๋ยวไปเก็บเองค่ะ
โอ้ยปืนเสียงปืนไหนวะ
ต้องปืนอยู่ข้างล่างเออหน้าประตูเลยไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ของแพงได้ของแพง
<laughs> มาเอาชิ้นใหญ่เอาไว้ฝากไว้ข้างนอกก่อนดีกว่า
เออเอาไปฝากไปข้างนอก
เปิดประตูนะมีป้องปืนอยู่
อย่าเปิดนะป้อมปืน เฮ้ย
พี่บูเปิดใช่ไหมเนี่ย
เกือบแล้ว
เฮีย
surprise motherfucker เลยแม่งไม่ฟังไงเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่ไม่ได้ฟังเหรอพี่ว่าเขาบอกกันนะว่าจะเปิดอะ
ตัน ตัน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 ขึ้น
ไม่
พี่
เลยขึ้นเลย
ได้ยินแค่ว่ามีป้อมปืนแต่ไม่รู้ตรงไหนไงนึกว่า แทนตามตามพี่ ไปไปด้วยกัน
เฮ้ยมีของ
อ่ะได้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 อ่ะพี่ปูไป
เฮ้ยมีกุญแจ
ไม่มีของคีย์
ไปไปไปตัน
ไปไปไป
หมดละ
มีทางเดียวทางไปทางนู้น อ่า เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ปิดประตูปิดประตู
อ๋อ
ไอ้สัตว์
อันนี้มันปิดไงวะ
เดี๋ยวกูไปนี้ ตันตัน
ตันแล้ว ตันแล้วนี่นะนี่นะ ตันหมด
ไม่มีไม่มีอะไร
ข้างหน้าข้างหน้าไปได้พี่ผมผมมองไม่เห็นผมเลยกลับมามา
นู่นก็ตันเหรอ
พี่ซุงไปกับ
อ๋อ ตันแล้วซุงตันเลย
ผมไปกับพี่ซุง ทันไหมพี่
ตันหมดเลยนะทางนี้ตันหมดเลย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่นู่นก็ตันนะ
แอน
นะพี่
เป็นไงบ้างฮะ
โหตรงนี้มัน
ต้องฟังต้องฟังเสียงวาวอะ
อ่ะเจอละปิดแล้วพี่ ปิดแล้วปิดแล้ว
ที่ทางนู้นก็ยังนะอยู่ดีว่ะ
ก็ยังตันอยู่ดิเฮ้ยไม่ตันดิ
มันมีตรงนี้อีกเหรอมันมีตรงนี้อีกพี่
มันเชื่อมปะเนี่ย
อ่ะปิดแล้วปิดแล้ว
โอ้ยตรงนี้มืดตึ๊บเลยว่ะ
มานี่เดี๋ยวมานี่
พี่บูมกลับมาพี่ แทนเห็นได้ไงวะ
เดินเอาหน้าไถไปพี่
โอ้แม่กลับเถอะมุนมึน
เออเดี๋ยวไม่จำทางกลับไม่ได้เนี่ยโอ้ ไม่มีเฮียอะไรด้วย
กลับกลับกลับไม่มีเฮียอะไรเลยกลับกลับ
โอ้มันวนไปวนมาเหรอเลี้ยวขวา มันมีทางอีกทางเนี่ยมันมันมืดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้ปะ
โอ้ โห
ตรงมาตรงมาตรงมา ที่ไป ไปด้วย
เออ
ด้วย
แล้วบูเบตอะ
กูเบตตายวะไม่รู้ดิ
แล้วมันอยู่ไหน
กูเบตขวดมันทีนึงเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ก็วิ่งหนีมากูเบต
เอ้ย หัวเลยเหรอ
อะไรอุ้ย
เฮ้ยมันยังอยู่ยังอยู่
มันอยู่นั่นมันอยู่ แต่เราต้องไปทางนั้นอะใช่ไหม
กูเบตกูเบตไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นแทน
โอ้ย อันนั้นทางกลับเราอยู่ข้างหลัง
อ๋อทางกลับอยู่นี่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาน่ะ
เลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามา
แล้วกูเป็ด
เบียดไปแล้วอะดิ
น่าจะมองเด้งแล้วมั้ง
เบ็ดตายแน่ๆเลยเฮีย
แต่พั่วพั่วอยู่กับผู้เบสอะ
ใช่
ภูเบศไปต่อยมันนะไปตบมันทำไม
ต้องล่อเขาเหรอวะ
ทางพัวมาเถอะกลับ
ต้องวิ่งล่อวนปะ
อาจจะต้องอย่างนั้นนะพี่
ล่อวนแล้วเขาเก็บศพคูเวต
กลับ
ไอ้บูม
มันหันหน้ามาทางนี้ด้วยเหรอ มันหันหน้ามาทางเนี้ยพี่ยาก
ฝาก ไอ้บูม ฝากไอ้นี่ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้พี่ซุงไม่ได้มันหันหน้ามาทางนี้พี่ ข้างนอกกี่โมงแล้วอะพี่
บ่ายสองละบ่ายสามละ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ล่อมานะ
เฮ้ยเราต้องไปแอบก่อนแทน มานี่มานี่มานี่
มองไม่เห็นว่าไอ้ที่
เดี๋ยวส่องให้
มันไม่เคลื่อนที่
มันโซยภูเบศอยู่เปล่า เอ๊ะลุง เอาโดดขึ้นโดดขึ้นโดดโดดเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแม่งนิ่งเลยพี่
เอาทำไมมันมันบั๊กอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยภูเบศไม่ไม่เจอภูเบศ
ไอ้ซุง รอ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
งั้นพี่ซุงกลับเลย อ๋อเป็นศพแล้วใช่ไหม
แล้วจะแล้วจะแล้วจะออกไงอ่ะ
ตีมันให้ตายไงพี่
แล้วจะกลับกลับมาไงอ่ะ จริงเหรอตีได้ตายด้วยเหรอ
ระวัง
ตายได้
พี่ซุง เห็นไหมเอ้ย
เออตาย
เฮ้ยมาเอาเอาเก็บศพภูเบศเร็ว
<laughs> อยู่ไหนวะข้างล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่างมันลงบันไดเจอเลย
อุ้ยทำไมมันภาพมันมัวเงี้ย เหี้ยกูไปแล้ว
เออมัน ออก
อยู่ๆภาพมันมัวเฉย
ของหมดไหม
หมดแล้วหมดแล้วไปแล้ว
ปัญหาเลยอะตอนเนี้ยมัน สัตว์ร้ายออกอาละวาดแล้ว
เยี่ยหกโมงแล้ว แต่ยานไม่ไกลเนี่ยยานเลี้ยวขวาก็เจอแล้วเนี่ย เชี่ยตกใจเลยไอ้สัตว์ เรามันต่อยอะ มันต่อยผู้เบียดตายไปแล้วตัวเหี้ยนะ อุ้ยตกใจหมดเลย เหี้ยเยอะด้วย โอ้ยสี่ห้าตัว
รีบๆขึ้นเลย
โดดขึ้นได้ป่ะพี่บุ้งมันดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย
ไปพี่ไป ออกจากที่นี่กัน
เมื่อกี้พี่วิ่งนำภูเบศมาพี่ว่ามันเป็นทางออกเว้ย
<laughs>
แล้วก็พอวิ่งมาอ่ะพี่ก็กระโดดลงอย่างรวดเร็วเว้ยแล้วพี่ก็ปิดห้องเนี้ยเสร็จปุ๊บภูเบศ <laughs> เปิดห้องแล้วก็ปิดห้องต่อแต่ไม่ทันแล้วผีแม่งตามภูเบศมาไอ้ ภูเบศก็เลยได้ยินเลยได้ยินเสียง ผีมันก็กัดพี่พี่ก็เลยเปิดประตูเอ้ยผีมันเปิดประตูไว้อะพอไม่ตีพี่พี่ก็วิ่งออกแล้วพี่ได้ยินเสียงภูเบศฟันป้องหนึ่งแล้วพี่ก็วิ่งวิ่งไม่คิดชีวิตเลยเงี้ย
เออ มันไม่มีทางเลือกแล้วมันต้องสู้
<laughs>
<laughs> สรุปไอตัวเมื่อกี้สี่หัวตาย
อืม
เพราะผมหัวมันไปสองรอบพี่ซุงสองรอบสี่หัวตายพี่